หวังว่าไม่อะครับ จีนจะนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์อะไรก็ได้เอาเข้ามาผลิตสินค้าในราคาที่ถูก แล้วก็ทำให้พัฒนาเทคโนโลยีของเขา การพัฒนาเทคโนโลยีคือการทำให้ของถูกลงอะ มันจะมีการพยายามที่จะสกัดกันเองของอเมริกากับจีน ซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลโดยทั่วไปก็คือจะทำให้สินค้าต่างๆราคาแพงขึ้น เอานักท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือจะเอาเซมิคอนดักเตอร์ที่ผมเล่าให้ฟัง รวมทั้ง asset จากคนจีนด้วย จะเอาหรือเปล่า ค้าขายกับจีนเยอะขึ้น ทำรถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆ จะเอาหรือเปล่า ที่ทราบมาจากการวิจัยของสมาคมเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาเอง ประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพในการทำส่วนปลายน้ำของเซมิคอนดักเตอร์ตรง Assembly ตรง Testing และตรง Packaging ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยถ้าพูดคำตอบให้สั้นๆ ก็คือบอกว่าเราสามารถที่จะเรียกนักลงทุนจากต่างประเทศที่เขาอยากจะเข้ามาอยู่แล้วมาลงทุนในส่วนนี้เราก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ได้มาก ครั้งนี้เราต้องปรับอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ Energy สามจุดศูนย์ แล้วล่ะ Energy หนึ่งจุดศูนย์ คือใช้ใช้น้ำมันดิบ Energy สองจุดศูนย์ คือใช้แก๊สธรรมชาติ สามจุดศูนย์ ไม่รู้ไปทำอะไรล่ะ แต่ว่าดีไม่ดีประเทศไทยต้องมี Energy สามจุดศูนย์
อย่างนี้เนี่ย ร้อยเหรียญก็ดูไม่ไกลเกินจริงใช่ไหมคะอาจารย์
หวังว่าไม่อะครับ หวังว่าไม่ เพราะว่าต้อง ต้องดูว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยประชา เอ่อ เศรษฐกิจโลกรับไม่ไหว คือ demand destruction price อยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าเกิดรับไหวก็ ก็ไปถึงจริงนึกออกไหม คือเราต้องไปดูว่า demand destruction price อยู่ตรงไหน หลายคนอาจจะนึกว่า demand destruction price อยู่ที่ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญน่ะ มันก็อาจจะไปถึงตรงนั้น แต่ผมก็หวังว่ามัน <laughs> demand destruction price คือราคาที่เริ่มทำให้มัน destroy demand นะครับ ทำลาย เอ่อ อุปสงค์เนี่ย น่าจะอยู่ใกล้ๆสักร้อยเหรียญนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคือแค่ระดับร้อยเหรียญนะคะ มันทำร้ายเศรษฐกิจโลกแน่นอนนะคะ ที่กำลัง เจ็บช้ำจากเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือถ้ามองมาที่บ้านเรานะคะ เราก็นำเข้าน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่คือจะฟื้นได้มีความแข็งแรงมากนักนะคะ สภาพความเสี่ยงถ้าหวังว่ามันจะไม่เกิดนะคะ แต่ถ้ามันรุนแรงขนาดว่าเกิดเป็นสงครามขยายวงกว้างลุกลามนอกเหนือจาก ผู้ที่ขัดแย้งกันสองฝ่ายจริงๆเนี่ยนะคะ ประเทศไทย อาการเราเนี่ยคือเรารับไหวไหมคะอาจารย์คะ
คือคือเราจะมีสองมิตินะครับเท่าที่ผมทราบคือนอกจากนำเข้าน้ำมันดิบแล้วเรายังนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลวด้วย นะครับซึ่งอันนั้นราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วอาจจะเพิ่มขึ้นไปส่วนหนึ่งเพราะว่ายุโรปเขาก็พยายามที่จะไม่ใช้แก๊สจากรัสเซียฉะนั้นเราจะโดนสองเด้ง
ค่ะ
ตรงนี้ด้วยผมถึงต้องเป็นห่วงไงครับว่าตรงนี้คนไทยอาจจะต้องยอมรับสภาพ ว่ารัฐบาลจะอุ้มราคาไฟฟ้าแล้วราคาน้ำมันได้อีกไม่นาน นะครับแล้วคนไทยจะต้องยอมรับว่าเออมันจะมี ความจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้อยู่กับ เศรษฐกิจโลกซึ่งราคาพลังงานจะค่อนข้างสูงมาก จะปรับตัวไปในการทำโซล่าเอ่อ solar power หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คงต้องมีการปรับตัว เนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลคงจะต้อง ค่อยๆคิดดูในระยะยาวว่าการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจจะทำอย่างไรคือเราเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับตอนที่น้ำมันดิบราคาแพงแล้วเราโชคดีไปเจอแก๊สธรรมชาติเราก็ใช้แก๊สธรรมชาติเองนั่นคือการปรับตัวครั้งนี้เราต้องปรับอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ เอ่อ Energy สามจุดศูนย์ แล้วล่ะ Energy หนึ่งจุดศูนย์ คือใช้ใช้น้ำมันดิบ Energy สองจุดศูนย์ คือใช้แก๊สธรรมชาติ สามจุดศูนย์ ไม่รู้ไปทำอะไรล่ะแต่ว่าดีไม่ดีประเทศไทยต้องมี Energy สามจุดศูนย์ นะครับ
ค่ะแล้ว จุดที่นอกเหนือจาก เหตุที่เป็นความขัดแย้งนะคะอิสราเอลปาเลสไตน์นะคะอาจารย์เตือนนะระวังนะคะขยายวงกว้างเราประมาทเรื่องนี้ไม่ได้เลยเราต้องเตรียมรับมือในทุกๆมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพลังงานนะคะตอนนี้ความขัดแย้งที่เป็นเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะคะมันไม่ได้มีจุดเดียวนะคะมันมีรัสเซียยูเครนที่ยังคงยืดเยื้ออยู่นะคะแล้วก็มันก็ยังมีความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐที่ตอนนี้แม้ว่าเขาไม่ได้รบพุ่งกันด้วยอาวุธนะคะแต่คือนอกเหนือจากเรื่องของความรุนแรงที่เป็นทางกายภาพนะคะดูเหมือนว่าก็รบกันทุกแนวรบนะคะอย่างหนึ่งที่พูดถึงมากก็คือเรื่องของสงครามเทคโนโลยีนะคะเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ดูกับว่าเหมือนกับเป็นสมองของโลกในยุคอนาคตเลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้ก็แข่งขันกันดุเดือดรุนแรงมากนะคะ แล้วก็ชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยลงทุนกันแทบจะหลายๆพื้นที่ในอาเซียนนะคะยกเว้นว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีการพัฒนาอะไรไปมากเท่าไหร่นะคะจุดนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะคะมีประเด็นอะไรที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังหรือเปล่าคะความขัดแย้งระหว่างอเมริกาจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์
คือมันจะมีการ พยายามที่จะ เหมือนกับสกัด กันเองของอเมริกากับจีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลโดยทั่วไปก็คือจะทำให้สินค้าต่างๆราคาแพงขึ้นเพราะเดิมทีเนี่ย จีนจะนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์อะไรก็ได้เอาเข้ามาผลิตสินค้าในราคาที่ถูกแล้วก็ทำให้พัฒนาเทคโนโลยีของเขาการพัฒนาเทคโนโลยีคือการทำให้ของถูกลงอ่ะด้วยด้วยด้วยทางทางใดก็ทางหนึ่งจริงไหมครับเทคโนโลยีมันดีเพราะมันทำให้ทุกอย่างราคาถูกลงเล็กลง พอจีนถูกสกัดตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจโดยรวมของโลกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาว่าถ้าอย่างนั้น คุณภาพแล้วก็ราคา ที่เคยได้เยอะๆ ก็จะไม่ได้เหมือนเดิมผมคิดว่าอันนั้นเป็นประเด็นหลักอันหนึ่งที่ที่จะเกิดขึ้น คราวนี้แต่อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของว่าเซมิคอนดักเตอร์โดยเฉพาะเนี่ย ต้องดูว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงไหนซึ่งซึ่งเท่าที่ผมทราบมานะครับที่ทราบมาจากการวิจัยของสมาคมเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาเอง เขาก็บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีศักยภาพในการทำส่วนปลายน้ำของเซมิคอนดักเตอร์ก็คือเรียกว่า ตรง assembly ตรง testing และตรง packaging ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยถ้าพูดคำตอบให้สั้นๆก็คือบอกว่าเราสามารถที่จะ ถ้าเราสามารถที่จะเรียกนักลงทุนจากต่างประเทศที่เขาอยากจะเข้ามาอยู่แล้วมาลงทุนใน ส่วนนี้นะครับย้ำคือ testing assembly แล้วก็ packaging ของ semiconductor เราก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ได้มาก นะครับอันนั้นคืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยดูก็รู้ว่า ในประเทศจีนเนี่ย คนจีนเองฝ่ายภาคเอกชนของจีนเองก็มีความอยากที่จะขยายฐานการผลิตมาอยู่ที่อื่นๆและมากกว่านั้นดีไม่ดีดูเหมือนจะอยากจะมาซื้อบ้านในที่อื่นๆด้วย นะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยก็จะมีศักยภาพตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องถามตัวเองว่าเราต้องการ บทบาทของจีนในเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนเราอยากให้คนจีนเข้ามาซื้อบ้านในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนอันนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดกันนะครับ แต่เงินมันมาแน่เงินมันมาแน่ๆครับไม่มากก็น้อย
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่เป็นศักยภาพหรือว่าเป็นความเก่งความถนัดของเราหรือว่าความพร้อมในการที่จะรับกับเม็ดเงินนั้นแล้วก็บริหารให้มันเติบโตกับเศรษฐกิจเนี่ยเรามีอยู่ไหมคะดรคะ
คือ เราต้องถามตัวเองนะครับเป็นคำถามที่ดีมากคือเราต้องถามตัวเองว่าโอเคเราอยากจะไปทางไหน เล่าให้ฟังเร็วๆแต่ก่อนเนี้ย เราไปแบบโอเคแก๊สธรรมชาติมาทำให้เรามีอุตสาหกรรมเปโตรเคมี ญี่ปุ่นชอบเราทำให้เราเป็น Detroit of Asia นั่นคือพูดเร็วๆนี่คือสิ่งที่เราหากินมาแล้วต่อมาแล้วก็โชคดีได้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ คำถามคือในอนาคตเราอยากทำอะไร เอานักท่องเที่ยวหรือเปล่า อ่ะก็ได้ก็เดินนักท่องเที่ยวไปหรือจะเอาเซมิคอนดักเตอร์ที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับรวมทั้ง asset จากคนจีนด้วยจะเอาหรือเปล่า นะครับ ค้าขายกับจีนเยอะขึ้นทำรถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆจะเอาหรือเปล่า ถามตัวเอง หรือรัฐบาลเขาบอกเออไปทำซอฟต์พาวเวอร์ดีไหมเพราะซอฟต์พาวเวอร์มันต้องส่งออกนะครับมันต้องส่งออก Creative Content เป็นหลักจะเอานั้นไหม มันมีทางเลือกอยู่ เพียงแต่ว่าเราอะถามตัวเองว่าเราคิดว่าอันไหนเป็น สิ่งที่จะทำให้เรามีอนาคตดีที่สุดน่ะเราต้องถามตัวเองนะครับอย่างเกาหลีใต้เขานึกแล้วเขาจะเอา พวกเทคโนโลยีพวกเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆ มีพวกซัมซุงพวกอะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วเขาจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ ชัดเจน สิงคโปร์บอกเฮ้ยผมจะเป็น financial center ของภูมิภาค คนรวยๆ ทุกคนต้องเอาเงินมาฝากที่ผมหมดอ่ะเขาก็เป็น financial center เอ่อฮ่องกง เอ่อดับไปยิ่งคนวิ่งเข้าไปสิงคโปร์ใหญ่เลย เราอยากจะเอานั้นด้วยหรือเปล่า เราต้องถามตัวเองนะครับ โอกาสนะมันมีให้ให้ให้เอ่อเราเสมอ แต่เราต้องรู้ว่าเราจะไปทางไหนครับ
ค่ะ ดูจะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เราเช็คสุขภาพเศรษฐกิจวันนี้เนี่ย เราเห็น อาการที่เราเป็นอยู่นะคะ เห็นทางแก้ที่จะต้องจ่ายยาทั้งในช่วงระยะสั้นระยะยาวนะคะ แต่อาจารย์บอกว่าถ้าเราเปรียบเป็นสุขภาพเปรียบเป็นชีวิตคน เราก็ต้องมีเป้าหมายชีวิตเหมือนกันนะคะ จะเดินไปข้างหน้า อยากจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน สุขภาพแข็งแรงยังไงนะคะ อยากจะมีซิกแพคไหมนะคะ คือเราต้องวางแผนแล้วก็กำหนดเป้าหมายที่เราจะเดินไปนะคะ จะมาจ่ายยากันแค่ระยะสั้นระยะกลาง หรืออีเวนต์ว่าระยะยาวเราก็แค่อยู่ได้นะคะ แต่ว่าคงไม่แข็งแรง คงไม่ใช่คนที่จะเฉิดฉายนะคะ ท้ายที่สุดค่ะอาจารย์คะ ประเทศต่างๆที่เขากำหนดว่าเขาอยากจะเก่งทางไหน มีเป้าหมายเติบโตทางไหนเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นหน้าที่ของใคร รัฐบาล นักเศรษฐศาสตร์ ประชาชนนะคะ หรือว่ามีคณะกรรมการระดับชาติไหมมาระดมสมองกันว่าอนาคตเราต้องการเป็นใครโตไปทางไหน อาจารย์พอจะมีข้อเสนอแนะไหมคะ ดูมันเป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำแต่ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากนัก เราแก้ไขแต่ปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นข่าวก็พูดเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นรายวันนะคะ
คือเราทำนะครับ เรามีแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีไง ที่เป็นยุทธศาสตร์อมตะนะครับ เพราะว่ามันเขียนว่าต้องมี ยี่สิบ ปีทุกปี ฉะนั้นมันไม่หมดอายุนะ คือ
ค่ะ
อันนั้นก็ได้ ซึ่ง ซึ่งแต่ผมไม่เห็นด้วย ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยเปลืองเงินเปล่าๆ เพราะมีคณะกรรมการ แล้วก็มีเอกสารมาเยอะแยะ ไม่ทราบว่าคุณกีตาร์อ่านหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้อ่านมันเยอะมาก หรือว่าจะพยายามที่จะเอาผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ มาทำแบบที่สิงคโปร์เขาทำเป็นเหมือน Blue Ribbon Committee มาคุยกันจริงๆว่าเนี่ยประเทศเนี้ยจะเดินทางไหน ไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีซึ่งเป็น wish list จะทำทุกอย่าง คือเวลาเราบอกเราทำแผนเนี่ยมันต้องกล้าเลือก ว่าจะต้องเดินแบบนี้นะครับ กล้าเลือกว่าไม่ใช่ Detroit of Asia จะเป็น เอ่อ Medical Tourism of Asia ต้องกล้าเลือก แล้วจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าเออเราเราจะเดินกันทางนี้นะ แล้วก็ไปด้วยกัน ผมคิดว่าอันนั้นแหละคือคำแนะนำที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก่อนหน้าเราเรามีคนที่วางแผนให้ให้คนไทยทั้งหมดคือสภาพัฒน์ จริงไหมครับ ตั้งแต่สมัยปี หนึ่งเก้าหกสอง เป็นต้นมามีแผนมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วเรียกมาเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมทุกๆห้าปี แต่ในยุคปัจจุบันซึ่งภาคเอกชน overwhelm ภาครัฐ ไปทั่วโลกเนี่ย ภาครัฐคนเดียวคงเอาไม่อยู่ นะครับ ภาครัฐเอาไม่อยู่ คือยุคใหม่เป็นยุคที่เทคโนโลยีทำให้ คนอื่นเนี่ยใหญ่โตกว่าภาครัฐเยอะแยะ Facebook ยังแบนทรัมป์ได้ คิดดูสิ ประธานาธิบดีอเมริกาถูกภาคเอกชนเขาแบนไม่ให้ใช้ Facebook ได้ นะครับ มันมันก็ มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ถ้าจะทำแผนยุทธศาสตร์เนี่ย คือต้องเอาเอกชนที่ที่เกี่ยวข้องที่รู้เรื่องเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยครับ